ท่านสาธุชนมุทตบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอเก็บตกเรื่องวิธุรบัณฑิตต่อไปหวังว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายคงจะยังไม่เบื่อเพราะว่าวันก่อนได้พูดรูดมหาราชแต่ความจริงมันเหนื่อยจัดบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ตอนนี้เพราะว่าร่างกายมันแก่เกินไปตอานนี้งดที่แล้วมาก็เก็บตกแต่เก็บไม่หมด <c oughs> วันนี้ก็ขอเก็บต่อว่าตอนหนึ่งที่ท่านวิทุระบัณฑิตได้กราบทูลพระเจ้าโกรรพยะ <c oughs> ว่าผู้ครองเรือนถ้าปฏิบัติได้ดังนี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้โปรดโปรง เป็นผู้มีการสงเคราะห์ดีไม่มีการเบียดเบียนมีคำสัตย์และก็ไม่ต้องเศร้าโศกในภายหน้า <c oughs> เป็นนั้นว่าถ้อยคำที่กล่าวว่าในวันก่อนถ้ามีธุระบัณฑิตถ้ามาซ้อมไว้ท <c oughs> ่านมาซ้อมแต่วันนี้จะขอซ้อมอีกสันนิดดีไหม <c oughs> ซ้อมพราะว่าถ้อยคําอย่างนี้เราฟังนี่ยากที่จะขอซ้อมต้นนี้นึงนะเล่าตลอดว่าเมื่อท่านพระเจ้าโกรพยะต้องการทำของคารวะาว่าปฏิบัติยังไงจึงมีความสุขวันนี้ไม่ไม่ไมจอยนะเล่าเรื่องตลอดไม่ว่าท่านวิทุระบัณฑิตก็บอกกราบทูลว่าผู้เป็นกระหัต <c oughs> อยู่ครองเรือนจะต้องประพฤติอย่างไรจึงจะปลอดโง่งจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สงเคราะห์ดีเวรยาการเบียดเบียนมีคำสัตว์เวลาจากโลกนี้ไปแล้วจะได้ไม่เศร้าโศกนี่เป็นปัญหาที่พระราชาทรงถามท่านมีธุระบัณฑิตก็บอกว่าผู้ครองเรือนไม่ควครคบหญิงสาธารณะมาเป็นพัญญา ไม่ควรบริโภคอาหารมีรสอร่อยแต่ผู้เดียวรักษาศีลประพฤติตามทํานองครองธรรมรักษาวงระกูลไว้วัฒนาถาวรไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างมีเหตุมีผลเป็นยุติธรรมไม่แข็งกระด้างต่อผู้ใหญ่ไม่เย่อหยิ่งด้วยความทนงตน ประกอบตะกิจที่เป็นพุทธจะเป็นสุจริตธรรมพูดแต่ถ้อยคําที่น่าฟังก่อให้เกิดไมตรีสงเคราะห์ญาติมิตรตามสมควรให้ความช่วยเหลือในทางการงานและการเงินที่เธอ,อาจะช่วยได้ไม่ดูได้สมรสสมาคมกับผู้มีศีลเป็นพระหุทรคือทรงจำดี และปฏิบัติบำรุงสมณะชีพรามเป็นนิดผู้ครองเดือนปฏิบัติได้อย่างนี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลอดปรงเป็นผู้มีการสงเคราะห์ดีไม่มีการเบียดเบียนมีคำสัตย์และไม่ต้องเศร้าโศกในภายหน้านี่ขอย้อนนะ <c oughs> เว้นว่าตอนนี้มาย้อนกันท้งสามวาระ เพดา้เพราะว่าเป็นพระรพุทธพจน์บทพระบาลีที่องค์สมเด็จเปชินสีบรมศาสดาส,สัมมาสมพุทธเจ้าทรงส่งเคราะห์อาตมาเห็นว่าอาตมาเองก็ไม่มีปัญญาอธิบายแบบนี้เมื่อมาจดเจอจุดนี้เข้าก็ดีใจคิดว่าได้มีโอกาสศึกษาไปพร้อมๆกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท นี่เป็นนั้นว่าญาติโยมพุทธบริษัทคงจะเข้าใจบางท่านที่คิดว่าอาตมานี้มีความรู้มีความเลิศประเสริฐในการปฏิบัติแต่ความจริงยังไม่ใช่เนื้อแท้จริงๆอาตมาคิดว่าอย่างดีที่สุดอย่างประเสริฐที่สุดอาตมาคงจะใกล้ๆกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท แต่อาจจะมีหลายท่านที่ท่านมีความดียิ่งกว่าอาตมาอาตมาทราบแต่ว่าท่านเป็นคราวาสเพศของพระก็ห้ามไม่แต่ใจนับถือใจมีความเค <c oughs> ารพดังนั้นวาจาใดที่กล่าวไปในด้านธรรมะของชาดกถ้ามาเอินบางเอินจะไม่ละเอียดไม่เป็นที่ถูกใจก็ต้องขอภัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟัง วันนี้ก็เล่าเรื่องต่อไป <c oughs> ว่าเมื่อเมื่อท่านธุระบัณฑิตวิธุระบัณฑิต์สแสดงจบลงแล้วก็ลงจากธรรมาทิถวายความเคารพกับพระราชาให้ย้อนตอนต้นไปนิดหนึ่งนะแลาพระราชาพร้อมไปด้วยพระราชาร้อยเอ็ดก็สเสด็จก,กลับพระราชนิเวศท้าวิธุระบัณฑิตก็จะกลับมายังเคหะของตน แต่เทอว่าปุณก,กะยะเขากล่าวว่านี่ความจริงตอนนี้วันก่อนกล่าวมาแล้วแต่ย้อนหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการประสานกันเ <c oughs> ึงกล่าวว่าท่านต้องไปกับข้าพเจ้าเพราะว่าพระราชาเนี่ยพระราชทานท่านให้แก่ข้าพเจ้าแล้วท่านตกเป็นเ,ปเจ้าของข้าพเจ้า ไม่ว่าท่านเนี่ยตกเป็นของของข้าพเจ้าแล้วเขาจะจะหอบจะิ้วไปไหนมันก็ได้ไม่ใช่ว่าจะทําอะไรตามใจท่านได้นี่ท่านกล่าวเขากล่าวต่อไปว่านี่ข้าพเจ้าเป็นนายของท่านนะท่านจงปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่น,นายของตนแน่เอาคนนั้นแล้วนายใหม่วีสัยของบัณฑิตที่แท้จริง ย่อมทำตนให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของตนอุณน,นกยักษ์ทึ่แปลงเป็นคนเขาพูดมีคำคมไม่น้อยพุณณกยักษ์นี่เป็นใครตอนจบเรื่องจะรู้พระพุทธเจ้าจะทำนวนชาดดกให้ว่าใครมาเกิดเป็นอะไรเป็นนั้นว่าท่านมีรู้ทธาวิธุระบัณฑิตก็ตอบว่าดูก่อนท่านมานพ้จเจริญ พ้อนั้นข้าพเจ้าทราบดีแต่ขอท่านได้โปรดพักในเรือนข้าพเจ้าสักสามวันก่อนความจริงนะข้าพเจ้าได้ทําประโยชน์ให้แก่ท่านมากอยู่แล้วเพราะว่าข้าพเจ้าพูดความจริงก็เป็นประโยชน์แก่ท่านโดยที่ไม่เห็นแก่พระราชาทําให้ท่านได้ตัวข้าพเจ้าด้วยความเป็นจริงไม่ใช่โดยอย่างอื่น น,นีข้อนี้จงรู้ไว้เถิดว่าข้าพเจ้าเนะ่ะมีคุณแก่ท่านมากแล้วเพราะเหตุว่าเพราะเหตุเช่นนั้นท่านจงยับยั้งไว้ก่อนพอที่ข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสสอนบุตรพัญญาข้าพเจ้าบางังเพราะการที่จะจากไปเนี่ย <c oughs> มันก็ไม่แน่นักนี่ว่าจะได้กลับมาเมื่อไรหรือไม่ได้กลับ ดังนั้นก่อนที่จะไปท่านที่เป็นบุตรเป็นพัญญาควรจะมีความไว้อะไรสั่งเสียกันบ้างในวาระสุดท้ายของชีวิตท่านบุนักยะได้ฟังแล้วก็เห็นจริงและจึงได้คิดว่าแม่ท่านบัณฑิตคนนี้เนี่ยพูดจริงตรงไปตรงมาจริงๆเป็นคนที่มีบุญคุณแก่เรามากถ้าแม้หากว่า จะให้เราพักอยู่ก่อนเนี่ยสักเจ็ดวันหรือว่าจะให้อยู่สักครึ่งเดือนคือสิบห้าวันเราก็อยู่เมื่อคิดแล้วจึงกล่าวว่านี่ท่านตามใจเถอะนะจะให้เราอยู่แล้วก็อยู่สามวันเราก็อยู่เจ็ดวันเราก็อยู่สิบห้าวันเราก็อยู่อยู่เพื่อความสุขใจของท่านในฐานะที่ท่านเป็นคนดี ทั้งนี้ก็เผื่อว่าเมื่อท่านได้ไปแล้วอยู่ข้างหลังจะได้มีความสุขที่คนอยู่ข้างหลังนะี่ยเมื่อเขาพูดแล้วก็เข้าพักอยู่ในเรือนของท่านวิทุระบัณฑิตนั่นเอง <c oughs> สำหรับท่านวิธุระบัณฑิตก็ได้การต้อนรับแก่ปุลนกยักษ์เป็นอย่างดีให้พักในห้องโถงใหญ่อสง่างามเพียบพร้อมบริเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งปวง แล้วก็มีนางบำเรอร่างงามโนดเจเทพกัญญาให้อยู่ปฏิบัติโนโดฟันแพีจนเพียงพอไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องตลอดจึงตั้งการขับรฟ้อนรำขับร้องและมีดนตรีเพื่อขับกล่อมให้มีจิตรื่นรมด้วยแล้วตนเองก็ไปหานางอโนชาผู้เป็นปัญญา และเจเได้บจึงได้เรียกให้บทินดามาพร้อมกันแม้ดูท่านทำนะนี่ความเป็นบัณฑิตของท่านเนะเป็นบัณฑิตจริงๆถ้าบัณฑิตยังโอโหสดนี่ท่านไม่ไดิแตะคนอื่นเลย <c oughs> ไม่ได้กล่าวร้าวคนอื่นเลยถ้าไม่ได้ค้านความจริงสักอย่างนี้น่าฟังแล้วก็น่าคบแล้วก็น่าคิดแล้วก็น่าปฏิบัติตาม เป็นอันว่าเมื่อทุกคนในบ้านของท่านวิทุรบัณฑิตทราบเรื่องราวทุกอย่างแล้วนี่ก็เต็มไปด้วยความเศร้าใจเมื่อมาประชุมพร้อมกันต่อหน้าบิดาด้วยใบหน้าอันนองวิติน้ำตาแม้ทุรบัณฑิตเองก็ทนฝืนการซื่ออื่าไม่ได้สวมกอดบุทธินดาไว้ด้ความอะไรรักเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเมื่อพอตั้งสติได้แล้วก็กล่าวว่านี่เราต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาในญาติโยมพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักนี่คนรักที่จะจากกันโดยเฉพาะพ่อกับลกูกสามีกับภัญญา แล้วกม็มาเพื่อนกับเพื่อนอันเป็นที่รักจะจากกันก็มีความอะไรเสียใจกันเป็นเรื่องธรรมดาเจานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าจงทรง,งสอนว่าถ้าเรายังมีความอะไรรักมีความเยื่อใยอยู่ในกิเลสเพียงใดความผ่องใสของใจยังไม่มีกับเราเพียงนั้น เป็นนั้นว่าอธิบายเลยเรื่องจะไม่จบ <c oughs> ท่านยินสั่งให้ตัดความอะไรในร่างกายเสียเพื่อพนิพพานเป็นนั้นว่าต่อมาพระราชาได้พระราชทา,านตัวให้อได้พูดไปนะเพราะตั้งสติแล้วก็บอกกับลูกว่าบอกเกฑนลูกกับเมียว่านี่ลูกรัก และพัญญาที่รักพัญญาเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้หนูที่รักเธอที่รักน้องที่รักและขวัญใจที่รักอะไรก็ไม่ทราบเนาะไม่เคยมีพัญญากับเขาอ่ะพูดยังไงพัญญาจิงจะชอบใจเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่บางทีเขาจะเกินให้พระรู้หมดก็าไปเถอะเจวถถามนกยุงที่บินอยู่ในอากาศ ว่าก้นมหาสมุทรมีอะไรบ้างและไปถามปลาวานที่จมในน้ำลึกว่าบนอากาศมีอะไรบ้างมันจะตอบถูกที่ไหนนี่จะถามพระว่าพูดยังไงพัญญาจึงจะชอบใจก็พระไม่เคยมีพัญญาถ้าว่าไม่ได้ถ้าไปถามพระญี่ปุ่นบางทีท่านรู้เหมือนกันเพราะว่าพระญี่ปุ่นท่านมีพัญญา <c oughs> ถ้าถามพระไทยแล้วก็ขอจนด้วยกล่าวไม่สามารถจะตอบได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออาตมาสำหรับท่านอื่นท่านอาจจะมีความฉลาดมากกว่านี้อาตมาก็ขอยอมรับท่านเป็นนั้นว่าเมื่อพอท่านตั้งสติได้ท่านก็กล่าวกับบทพัญญาว่าพระราชาได้พระเาทานตัวตัวเราให้แก่มานพผู้ชนะ ผู้ชนะสักสก,กาในการพนันเราจะมีโอกาสอยู่ในบ้านนี้เพียงสามวันเท่านั้น, <c oughs> นท่านจะรูร้หรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าปุณณกยักษ์เนี่ยแกมีความเข้าใจาผิดจากนั้นก็จะต้องไปกับท่านมานพพ่อไม่อาจจะทราบได้ว่าเขาจะพาพ่อไปไหนและจะทำอะไรบ้าง พ่อ,อยาอยาสังสอนข้อวัดปฏิบัติบ,ตบาประการไว้แม้น่าชื่นใจในเรื่องนี้นะเพื่อเจนได้เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันพวกเจ้าให้มีความปลอดภัยเมื่อพระราชาต้องการกัญญาณมิตรฟังให้ดีนะก็คงจะตรัสถามพวกเจ้าว่ามีความรู้เกี่ยวกับธรรมะเก่าๆอะไรบ้าง นี่ในฐานะที่เป็นลูกบัณฑิตลูกที่คนที่มีความสามารถนะเมื่อพ่อทำอะไรก็ควรจะศึกษาตามนั้นเผื่อไว้เพื่อใครเขาถามหรือไม่เช่นนั้นก็เพื่อกับตัวเองจะได้ไปพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์บิดาของเจ้าได้เคยสั่งสอนอะไรไว้เมื่อพวกเจ้ากราบทูลที่พ่อสอนไว้ แล้วก็ถ้าหาพระองค์พอพระทัยจะตัดว่าพวกเจ้าจงมานั่งบนอาสนะเสมอกับเรานี่เถอะเจ้าจะต้องจำไว้ว่าขึ้นชีวราชตะกูลน,นั้นจะมีพู้นใดตีเสมอไม่ได้เป็นัขาดเจ้าจะต้องกราบทูลว่าขอพระองค์อย่าตัสอย่างนั้นเลยเพราะว่าถ้าหากว่าข้าพระองค์จะทำดังนั้น ก็จะหาชอบด้วยประเพณีใหม่ด้วยธรรมดาสุนัขจิ้งจอกจะไปนั่งอาสนะเสมอกระยาสีเป็นการไม่สมควรแล้วก็จะพายกันนั่งอยู่ในที่เฝ้าตามสมควรกับฐานะของตนของตนมาท่านสอนดีนะว่าเป็นเด็กยาตีเสมอผู้ใหญ่ เราเป็นคนมีฐานะเช่นใดจงทรงตนในฐานะเช่นนั้น <c oughs> <c oughs> ถ้าอย่างนั้นก็แหมเอางี้ก็แล้วกันคำสอนของท่านดีขออ่านขอว่ากับตามท่านต่อไปเป็นอันว่าเมื่อท่านธุระบัณฑิตได้กล่าวเตือนชนิดแล้วจริงได้บรรยายราชวัต ราชวัสดีราชวัสดีธรรมคือได้บนาเอางี้ดีกว่าเมื่อท่านพิทุราบันดิกกล่าวเตือนชน,นี้แล้ว <c oughs> บาลีท่านฟังฟังบาลีนะมันตีทำรรความตีความหมายให้ท่านฟังไม่เข้าใจจะขอพูดเป็นภาษาไทย,ไทย ว่าเมื่อท่านมิธุระบัณฑิตกล่าวเตือนชนีแล้วจึงได้บรรยายธรรมของข้าราชการตั <c oughs> ้งกล่าวว่าข้าราชการที่ประจำพระราสำนักเมื่อพระเจ้าอยู่หัวยังไม่ทรงทราบความสามารถอันนี้จะค่อยๆพูดไปพูดช้าๆ ก็ยังไม่พระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์อยู่เองเป็นธรรมดาอันนี้ต้องจำเขาต้องดูความสามารถก่อน,นและข้าราชการยังกล้าจนเกินพอดีแนะ่เป็นข้าราชการอย่ากล้าจนเกินพอดีนะเมื่อกี้พลาดไปว่าเป็นข้าราชการอย่ากล้าจนเกินพอดี ก็แล้วก็จงอย่าขลาดจนเสียราชการอันนี้หวังว่าบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทเข้าใจและคนที่เพิ่นเป็นข้าราชการก็คิดว่าคงฉลาดแต่ก็ไม่แน่นักนะไม่แน่นักเพราะว่าถ้าคนมีความประมาทก็ไม่แน่นักว่าจะฉลาดพอส,ส,ส,สมควรกก่ฐานะของตน <c oughs> เป็นนั้นว่าอย่าประมาทในราชกิจ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ตามตอ้องระมัดระวังไว้เสมอต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทุกเรื่องเมื่อพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบคุณสมบัติว่าเป็นคนมีศีลมีความประพฤติด,ดีมีปัญญารอบรู้และก็มีความบริสุทธิ์ในใจจริงแล้วย่อมทรงวางพระราชชนไทยไม่รังเกียจ ว่าของท่านต่อไปเพราะไม่ยากและก็จงปฏิบัติราชกิจโดยเที่ยงธรรมไม่มีความนำเอียงไม่ปฏิบัติเสมออขอทนปฏิบัติให้เสมอต้นเสมอปลายดุจจตราชูที่เที่ยงตรงเช่นนั้นแม้ท่านสอนเพราะนะ <c oughs> แล้วก็จงศึกษาให้ฉลาดรอบรู้ในราชกิจที่ทรงรับใช้ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนต้องปฏิบัติให้สำเร็จตามพระราชประสงค์โดยรวดเร็วนะโดยรวดเร็วก็เรียบร้อยนะนี่หมายความทำงานเร็วด้วยแล้วก็เรียบร้อยด้วยแล้วทำงานทุกอย่างตามภารนาทีจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ตาม กลางคืนทําได้ไม่ต้องมีโอเวอร์ไทก็ได้เพราะว่าการทำทำไร่ไถนาของเรากลางคืนเราทําได้เราเที่ยวกลางคืนเราเที่ยวได้เราไปสนุกกลางคืนไปยุ่งไปยากเราทาได้เพราะราชการสั่งบอกต้องมีโอเวอร์ไทเขาก็แย่ oh yeah, นะเป็นอนวุวาทางที่เขาปล,ลารดไว้เพื่อเสด็จพระราชดําเนิน แม้จะทรงในญาติแ้นเดินก็ไม่ควรจะเดินบนนั้นเครื่องอุปโภคบริโภคอันใดที่เป็นของพระเจ้าอยู่หัวอย่าพึงใช้ให้ทัดเทียมกับพระองค์เป็นอันขาดเพราะว่าจะทรงพิโรธผู้กระทำสิ่งที่เสมอกับพระองค์นี่นะเห็นไหมในวิรการหนึ่งต้องเดินข้างหลังพระองค์ และปฏิบัติตำกว่าพระองค์ไอปฏิบัติตำกว่าการจะทำอะไรจยวิตีเสมอเป็นนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกเวลาและทุกประการเสื้ออาภรณ์เครื่องประดับรูปไล่ไม่ควรใช้สยใอยทัดเทียมกับพระองค์นี่ต้องคิดนะ <c oughs> ต้องคิดนะที่้อันนั้จะพูดไปเลยมันลำบาก ต่อไปตลอดจนกระทั่งกับปฏิกิยาการจะพูดจาก็ต้องทําให้ต่างออกไปอย่าให้เหมือนกับพระองค์ท่านจึงจะพ้นราคีไม่มีโทษไม่อันนี้ไม่ขอย้อนนะเพราะว่าพ,พูดช้าๆอยู่แล้วนะ <c oughs> ถ้าชอบใจก็หาเทปไปฟังก็เลยกันแล้วต่อไปนะถ้าว่าต่อไป เวลาที่เสด็จเล่นอยู่กับหมหอมัดมีพระสนมกำนันเฝ้าแหนอยู่ด้วยอย่าแสดงอาการทอดสนิทกับสนมกำนันนี้สำคัญมากสำคัญมากอย่าอย่าจาชู้อย่าให้ฟุ้งซ่านขันลองกายวาจาให้เสียจริยาของข,ข้าวเฝ้าก็ต้องสํารวมอินทรีย์ มีอธิยาสาัยสุจริตต่อพระองค์แม้ในที่รับก็อย่าได้จินจาปราศัยเล่นหัวกับพระสนมจะเป็นทางให้เกิดการระแวงสงสยัยอันไม่บังควรเกิดขึ้นได้โอ้โห <c oughs> นี่ท่านละเอียดจริงๆนบนบรรดาญาโยพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงน่าจะลอกเก็บไว้ไปจำบ้านนะ และต่อไปท่านกล่าวสอนต่อไปว่าอย่ารอบเอาพระราชทรัพย์อย่าพระครั้งหลวงจะเป็นการเสียสัจจะตัดประโยชน์แล้วก็มีโทษมหารือมหารก็โทษมากอย่าเดงในการหลับกันนอนอันเป็นลักษณะของคนเก็จคร้านไม่สมควรในการงานที่จะพึงมอบหมายให้ แล้วก็อย่าดื่มสุราจนเมาไมายจนทำให้เสื่อมเสียศักดิ์ศรีของผดดู้ดีเอ้น่าจำนะอย่าฆ่ามราคีคือฆ่าสัตว์ที่โปรดปรานให้เป็นที่ขุนเคืองพระราชหฤทยัยเพราะว่าเป็นการฝืนพระราชอำนาจขาดความเคารพพระแท่นที่ประทับทั้งในรถทั้งในเรือ อย่าท่านงตนว่าเป็นคนโปรดแล้วก็ขึ้นไปร่วมจะต้องมีไหวพริบในอกิจอุปถากอุปถากในแปลการปฏิบัติอย่าเฝ้าให้ไกลนักหรืออย่าให้ไกลนักควรเฝ้าแต่พอทอดพระเนตรเห็นถนัดและก็พอได้ยินพระราชำดำรัสที่ตรัสใช้คืออย่านั่งให้ชิดเกินไป อย่าอยู่ให้ไกลเกินไปนะอ๋อดีจริงๆท่านสอนต่อไปว่าจงอย่าชะล่าใจว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นเพื่อนของเราแนะ่อย่าระวังระวังนะเพราะว่าพระราชาพี่โรดไวหมวายความพระราชาในโกรธไวเหมือนกับในตายกระทบผง ให้กระตาระทบของแป๊บนกระพริบทันทีพระราชาอาจจะโกรธไวก็ได้มันมีโทษคงจริงถ้าไม่ประโยชน์มากท่านสอนต่อไปว่าจงอย่าถือตัวว่าเป็นนักปรา์ราชบัณฑิตที่ทรงโปรดกล่าววาจาจงจาบหยาบคายในขณะที่ประทับต,ต่อหน้าต่อหน้าราชสมาคมให้เป็นการท่านลงอดดีจะมีภัย นี่ไหมนะว่าเด็กจองจาสอนผู้ใหญ่จนงเกินไปก่อนจะสอนดูตัวเสียก่อนว่าแค่นี้ถูกไหมน่าจะถูกแล้วว่าไปอีกท่านว่ายังไงแม้จะได้รับอนุญาตพิเศษให้เข้านอกออกไดในได้ไม่ว่าจะเป็นเวลาอะไรก็าตามก็อย่าวางใจในพระราชฐานเพราะว่ากรณี ที่ไม่บังควรย่ต้องได้รับพระราชาอนุญาตเสียก่อนนะในกรณีที่ไม่บังควรจะต้องได้รับอนุญาตจากพระราชเาสียก่อนเพราะว่าพระราชาเป็นประดเป็นประดุดจหนึ่งว่าไฟอย่าได้ประมาทต,ต้องมีสติเตำรองตนให้เป็นคนรอบคอบเมื่อทรงพระราชทานยกย่องพระราชโอรสหรือพระราชวงศ ก็ไม่ควรด่วนที่จะเพชรทูลคุณหรือโทษจะนิ่งควรจะนิ่งอยู่ก่อนหมายความว่าท่านจะสมโปรดปรานยกย่องใครก็ตามคนนั้นจะดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีก็ไม่ควรค้านถ้าดีก็จะเพิ่งยกมองดูเหตุมองดูผลซะก่อนว่าสิ่งที่ตนจะพูดนะ่ะมันจะควรหรือไม่ควรแม้น่ารักจริงจริง ท่านพูดสวยท่านพูดเพราะน่าศึกษาเอ้าฟังกันต่อไปเมื่อจะทรงพระเยทานปูนบำเหน็จรางวัลความดีนะความดีความชอบในขร้ยาการคนใดก็ไม่ควรจะทูลขัดตัดลาบของบุคคลผู้นั้นเห็นไหมไม่ทางนี้ไม่ว่าใครทั้งหมด ถ้าเขาจะรับบําเหน็จบางวันก็ปล่อยเขามันเป็นเรื่องความดีที่เขาจะพึงได้บางทีเขาจะดีเพื่อการไปจบสอพรกชังมันเป็นเวลาที่เขาจะได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพื่อให้เป็นคนมีจิตอ่อนโยนโอนไปตามในกรณีที่สมควรดุดแย่คันจตโนที่น้อมก็หากันหรือว่าก่อภัยโอนไปตามลม อย่าทูลทัดทานให้เสียราชการงานเมืองแม่น่ารักจริงๆนะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอาตมาดูวาทะาองท่านแล้วไม่ชื่นใจเป็นนั้นว่าวาทะอย่างนี้ความรู้อย่างนี้อาตมาไม่มีจึงได้ต้องย้อนไปย้อนมาหวังว่าคงได้รับอภัยแต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าเวลานี้ทาไมากญาติโยมพุทธบริษัทกําลังศึกษาร่วมกันคือเป็นนักเรียนรู้อาุบาลด้วยกันสําหรับวันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านพูดไปพูดมาดูเวลาก็หมดเสียแล้วนี่ญาติโยมฉะนั้นก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี